สวัสดีค่ะแฟนๆชุดชั้นในเวียนนาค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำกางเกงในเต็มตัวรุ่นขายดีนะคะ อันนี้เป็นรุ่นอมตะจริงๆค่ะอยู่มานานแล้วแต่ก็ยังขายดีตลอดนะคะ จะมีแฟนประจำนี่ซื้อใส่กันทีก็ยกโหลกันเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเผื่อเพื่อนๆที่สนใจอยู่นะคะ หรือว่าใครที่เคยใส่อยู่แล้ว แต่ว่าหาซื้อไม่ได้จะติดต่อที่ไหนนะคะจำรุ่นไม่ได้ว่าชื่อรุ่นอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวถ้าเจอเราแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเราก็มีอยู่ เดี๋ยวเราจะแจ้งไว้นะคะ จะได้ติดต่อคุยกันได้ง่ายค่ะ อันนี้เป็นกางเกงในเต็มตัวนะคะ ชื่อรุ่น DU13104 นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนี่ค่ะ บางคนเขาก็เรียกว่ากางเกงในขอบเวียนนานะคะ นี่ค่ะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลย ซื้อใส่กันทียกโหลจริงๆค่ะ ราคาป้ายตอนนี้อยู่ที่ตัวละ 270 ส่วนลดก็มีนะคะ ส่วนลดก็เดี๋ยวทักทายสอบถามกันมาได้ว่าลดเท่าไหร่นะคะ ก็ ราคาก็จะไม่ได้เป็นราคาตามป้าย 270 นี้นะคะ รุ่นนี้ผลิตตั้งแต่ไซส์ M นะคะ ไซส์ L ไซส์ E ไซส์ X ไซส์ M นี่ก็สะโพกได้ถึง 37 นิ้วนะคะ นี่นะคะไซส์ M ที่หุ่นใส่นี่ก็ไซส์ M นะคะ นี่ค่ะให้ดูด้านหลังนี่นะคะ เต็มตัวใส่กระชับดีมากเลยค่ะ กระชับเกือบเท่าสเตย์เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นผ้า cotton ไนลอนสเปนเด็กนะคะ ชื่อรหัส DU13104 นะคะ ถ้าจำรหัสไม่ได้ไม่เป็นไรก็แคปหน้าจอมาสอบถามกันได้เลย สอบถามไซส์สีกันได้เลยราคาป้ายอยู่ที่ 270 อันนี้ไซส์ M นะคะ ให้ดูค่ะไซส์ M สะโพกถึง 37 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ สะโพกถึง 37 นิ้ว ไซส์ L ค่ะ ไซส์ L สะโพกถึง 39 นิ้วค่ะ นี่ค่ะ ไซส์ E นี่นะคะ ไซส์ E สะโพกถึง 41 นิ้วค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูด้านหลังด้วย นี่นะคะ บางคนเรียกขอบเวียนนา กางเกงในขอบเวียนนาค่ะ อันนี้ใหญ่สุดของรุ่นนี้นะคะ ไซส์ X ค่ะ สะโพกถึง 43 นิ้วนี่นะคะ ราคาเท่ากันหมดเลยทั้ง 4 ไซส์นะคะ เดี๋ยวให้ดูเรียงตั้งแต่เล็กสุดไซส์ M ไซส์ L ไซส์ E ไซส์ X นะคะ นี่ค่ะ ตั้งแต่เล็กสุดไซส์ M นะคะ ก็ขยับขึ้นมาทีละประมาณ 2 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตั้งแต่ไซส์ M นี่ค่ะ ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ E ไซส์ X นี่ค่ะ เป็นรุ่นเต็มตัวนะคะ สนใจยังไงก็สอบถามกันมาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเราจะมีแจ้งเอาไว้ นี่ค่ะ ให้ดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลัง นี่ค่ะ บางคนเรียกว่าขอบเวียนนา อันนี้ไซส์ L สะโพกถึง39 นิ้วค่ะ ไซส์ E ไม่แน่ใจไซส์ยังไงทักทายสอบถามกันได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะบอก ช่องทางการติดต่อนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ